รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจ้าสัวพาอิ่มพามารีวิวเป็นเมนูของคนไทยร้านอาหารไทยเดิมๆเนี่ยถึงจะมีจำหน่าย กรรมวิธีในการทำค่อนข้างจะทำง่ายวัตถุดิบทั้งหมดเป็นของคนไทยทั้งหมดเลยร้านนี้เปิดอายุอานามมาก็หลายสิบปีแล้วก็ยังมีบุฟเฟ่ขนมหวานอีกเจ้าของเนี่ยเป็นทายาทรุ่นที่2รุ่นที่3คนหนุ่มสาวไฟแรงเลยนะเข้าในครัวลงมือเองทุกขั้นตอนไปติดตามชมในช่วงเจ้าสัวอิ่มตากับเมนูสาธิตชื่อว่าเมนูอะไรอยู่ในอำเภออัมพวาชื่อร้านว่า Thai Restaurant by the River คนที่เคยมาที่นี่แล้วอาจจะบอกเฮ้ยฟังชื่อปุ๊บรู้ปั๊บเลยและติดตามชมในช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องกับอีกหลากหลายเมนูบนโต๊ะอาหารในราคาเบาๆเช่นเคยผมไปพร้อมกับ Isuzu Mu X ที่รับการเอื้อเฟื้อจากบริษัทเพชร Isuzu เซลจำกัดไปเสาะแสวงหาทั่วประเทศกับเมนูอร่อยๆโดนๆราคาเบาๆผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างถ้าท่านมีสุนัขตัวโปรดนะครับเปรียบเหมือนลูกของท่านดุกดิกเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขรับชมในช่วงแรกดีกว่าครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มตาสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง มาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มตาพามาติดตามความอร่อยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราข้ามจากอำเภอสัมพรานมาที่อัมพวาคนข้างๆผมนี่เป็นเจ้าของตัวจริงเสียงจริงนะร้านนี้เปิดอายุอานามมาแล้วหลายสิบปี
เกือบ20แล้วค่ะ
เกือบ 20 ปี
ค่ะ
อันนี้คือน้องมุกนะครับชื่อคุณอรไทย
ค่ะ คุณนาดิลกค่ะ
คุณณดีหลกนะ ร้านน้องมุกเนี่ยชื่อร้านว่า
สวนอาหารคนทีริมน้ำค่ะและขนมไทยบ้านดาราค่ะ
ทำมันต้องเป็นบ้านดาราน้องเป็นดาราเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่สาวชื่อดารามีคุณยายที่เขาชอบทำขนมตั้งแต่สาวๆแล้วก็ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นค่ะ
ผมเดินเข้ามาในร้านผมเห็นห้องเป็นห้องกระจกคนมุงเต็มเลย <laughs> อย่างคนขอกินฟรีอย่างนั้นนะพอเข้าไปในห้องกระจกปุ๊บมันกลิ่นมันหอมเลยนะ
ค่ะ
มันทำไมถึงหอมหอมอะไรฮะ
ก็น่าจะเป็นน้ำตาลค่ะน้ำตาลมะพร้าวค่ะเป็นของขึ้นชื่อที่นี่
มีจับบุฟเฟ่ขนมไทยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะก็บุฟเฟ่ขนมไทยเราจะเปิดเป็นรอบครั้งหนึ่งประมาณ3เดือนก็จะเว้นช่วงประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็จะจัดใหม่
อร่อยมากท่านผู้ชมผมได้ลองหนมน้ำหนองไม้ โหสุดยอด
<chuckles>
หวานพอดีพอดีไม่หวานจนเกินไป
ค่ะค่ะมีหลายอย่างค่ะถ้าเกิดเป็นไลน์บุฟเฟ่ต์เนี่ยจะมีประมาณ30ชนิด
หลายอย่าง มาที่นี่ก็ต้องเจอขนมบ้านดาราวันนี้เสนอเมนูสาธิตเป็นเมนูอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นปูหลนค่ะ
ทำไมต้องเป็นเมนูนี้เพราะอะไร
ปูหลนเนี่ยเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของที่ร้านค่ะใครมาก็ต้องอยากทานใช่
ครับ ต้องสั่ง พิเศษกว่าที่อื่นยังไง
คือเราจะทำรสชาติกลมกล่อมถ้าทั้งเปรี้ยวหวานเค็มมันจะชนกันหมดเลยใช่
เอาชนกันต้องเรียกประกันป่ะ
<chuckles> ก็จะมันจะมีความมันของกะทิหัวกะทินี่จะเป็นคั้นสด
คั้นเองเลย
ใช่ค่ะ
วัตถุดิบก็มีหัวกะทิ
น้ำมะขามเปียกค่ะน้ำปลาน้ำตาลนะคะแล้วก็หมูสับค่ะเราจะใส่หมูนิดนึงเพื่อที่จะให้ตัวปูหลนนะคะมันมีเนื้อสัมผัสมากขึ้นค่ะ
น้ำมะขามเปียก น้ำปลาน้ำตาลและนี้ หมูสับ เนี่ยนี่อะไรครับ
ใบมะกรูดค่ะพริกขี้หนู
ใบมะกรูด พริกเผ็ดจะสิ
เผ็ดค่ะ
นี่หอมแดง
ค่ะหอมแดง
แล้วหอมคุณได้ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> นี่คืออะไรครับ
ตะไคร้ค่ะแล้วก็จะเป็นพริก
ตะไคร้นี่ เราเข้าไปดูในครัวดีกว่าไปดูซิว่าวิธีการทำเมนูสาธิตเนี่ยครับปูหลนเนี่ยเขาทำยังไงถึงเป็นที่ถูกอกถูกใจของนักชิม
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะใส่กะทินะคะหัวกะทิที่เราคั้นออกมาเสร็จแล้วเนี่ยใส่ลงไปนะน้ำมะขามเปียกค่ะค่ะแล้วก็จะเป็นหมูนะคะเสร็จแล้วก็ไปตั้งไฟแล้วก็คนไปอย่างนี้นะคะให้หมูสุกปลาน้ำตาลค่ะเราก็จะเคี่ยวให้มันเดือดแป๊บนึงนะคะ
ครับ ใส่กะทิ น้ำมะขาม น้ำปลา ครับพริกหอมนี่ใช่ไหมครับ
โอเคค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้
ค่ะ
ใส่ปู
ประมาณสัก 2-3 นาทีเสร็จแล้วก็ใส่ไข่
2-3 นาที ช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมกับอีกหลากหลายเมนูนะครับ
เมนูปูหลนจากศูนย์อาหารคนทีริมน้ำพร้อมเสิร์ฟค่ะ
พักสักครู่ครับ ช่วงเจ้าสัวอิ่มท้องสนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เครื่องดื่มตาช้าง มาพบกันในช่วงของเจ้าสัวอิ่มท้องช่วงเจ้าสัวอิ่มตาเนี่ยพบกับน้องมุกสาธิตเมนูปูหลนทำนั้นง่ายนะแต่หาอร่อยนั้นยาก เมนูบนโต๊ะเนี่ยเมนูไหนที่เป็นจานโปรดของลูกค้าทุกโต๊ะที่มาต้องสั่ง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูหลนค่ะ
ปูหลน
ลูกชิ้นปลากายผัดเขียวหวานแห้งค่ะ
ลูกชิ้นปลากาย ทำไมต้องเป็นแห้งครับ
มันจะมีความเข้มข้นของเนื้อแกงมากกว่าเป็นแกงธรรมดาค่ะเราจะผัดออกมาแล้วกลิ่นมันจะหอมกว่า
เป็นลูกชิ้นปลากายเลยเหรอ
ใช่ค่ะทำเองสดๆเลยค่ะ
เมนูนี้ครับ
อันนี้เป็นยำตะไคร้ไก่กรอบค่ะ ตัวไก่เนี่ยเราจะใช้ไก่เนื้อหน้าอกนะคะฉีกเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็ไปทอดกรอบรสชาติมันก็จะเป็นเปรี้ยวหวานแล้วก็จะมีไก่ที่จะเป็น
อ๋อ
texture กรอบๆเป็นสมุนไพรใช่
คือสมุนไพรเลยนะทานดีนะครับท่านผู้ชมไล่ลม
ค่ะค่ะ
เราท้องอืดท้องเฟ้อนะนี่จานนี้เท่าไหร่จานนี้
ค่ะ 80 บาทค่ะ
เป็นเมนูทานเล่น
ค่ะ
ต่อไปจานไหนดีครับทูเลยครับ
อันนี้เป็นปลาทูต้มมะดัน
น้องมุกช่วยตักให้หน่อยครับ
ได้
ลองปูหลนนะปูหลนเนี่ย200
ค่ะปูหล่น200
หอมกะทิ
ค่ะ
แล้วก็หวานว่าแต่วัตถุดิบใช่ไหม
ค่ะ
ส่วนราคาเมนูนี้อะไรครับ
ปลาทูต้มมะดัน150ค่ะ
150 บาท
ค่ะ
ไม่ได้เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆต่อไปเมนูอะไรครับ
ค่ะ เป็นเมนูสุดท้ายค่ะเป็นปลาทูย่างน้ำปลาหวานอันนี้ก็ลูกค้าชอบเหมือนกันลูกค้าจะติดใจตรงน้ำปลาหวานเนี่ยค่ะตัวน้ำปลาหวานเนี่ยจะมีความทั้งอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ
ฮะ น้ำปลาหวาน เหรอ
ใช่มันจะไม่ได้หวานเค็มอย่างเดียวมันจะมีรสเปรี้ยวด้วยค่ะ แล้วก็ทานกับสะเดาค่ะใช่
ก่อนนะ สะเดาทำไมต้องเป็นสะเดา
มันจะตัดรสชาติค่ะคือถ้าเกิดกินสองอย่างนี้มันจะแค่หวานอย่างเดียวมันจะมีรสชาติมันๆขมๆนิดนึง
โอ้แต่คุณจะตัดสัมพันธ์กับผมนะ
<chuckles>
ยิงสอนรักดีกว่าครับ มันหวาน ต้องเอาขมมาเพิ่มลงไปหน่อย
ค่ะ
เพราะหวานมากมันจะเลี่ยน
ใช่ค่ะใช่
น้ำจิ้มเขามีอะไรบ้างอันนี้
หอมเจียวกระเทียมเจียวค่ะ
พริกแห้ง
พริกแห้งแล้วก็ผักชีค่ะ
ร้านน้องมุกเนี่ย พิเศษกว่าร้านอื่นยังไง
รสชาติของอาหารเนี่ยค่ะเป็นจุดเด่นของทางร้านค่ะเปิดมานานลูกค้าก็จะติดใจที่รสชาติ
ที่นี้ที่ผมเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าได้กลิ่นไอของความเป็นไทยโดยเฉพาะขนมไทย
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมุกเชิญชวนหน่อยดีกว่าสำหรับใครที่มาที่บางคนทีแล้วยังไม่เคยมาที่ร้านน้องมุก
มุกก็ฝากร้านสวนอาหารคนทีริมน้ำด้วยนะคะเป็นร้านอาหารสไตล์ไทยๆค่ะก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลายนะคะเป็นรสชาติไทยพื้นบ้านดั้งเดิมค่ะแล้วก็บรรยากาศริมน้ำค่ะเปิดทุกวันนะคะหยุดวันอังคารวันเดียวค่ะก็ยังไงถ้าเกิดมาแถวนี้ก็ฝากด้วยนะคะ
เปิดและปิดกี่โมง
เปิด 10 โมงครึ่งค่ะปิดประมาณ 6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงเย็นมาอย่างไรในอัมพวา
จากตลาดน้ำอัมพวามาประมาณ 7-8 กิโลค่ะร้านจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะปักหมุดได้ค่ะสวนอาหารคนทีริมน้ำแล้วก็ขนมไทยบ้านดาราค่ะ
ผมถามมีคำถามสุดท้ายผมสงสัย
ค่ะ
ทำไมต้องชื่อว่าสวนอาหารคนที
ค่ะ
ริมน้ำ
ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในอำเภอบางคนทีค่ะ
อ๋อบางคนที
ใช่คุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยตั้งชื่อร้านว่าเป็นคนทีริมน้
คนทีก็คือคนในพื้นที่
ำใช่ทำเองทำกันเองอะไรอย่างงี้ค่ะ
วันนี้ครบเครื่องนะครับเรื่องความอร่อยเอาละวันนี้ขอบคุณนะครับน้องมุกมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
กลับมาพบกันได้ในวันและเวลาเดิมถ้าท่านดูแล้วชอบนะครับกด Subscribe นะครับ นะครับแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมท่านจะพบกับสาระในเรื่องของความอร่อยที่มีอยู่ทั่วประเทศร้านไหนดูแล้วอยากให้ทางรายการเจ้าสัวพาอิ่มไปรีวิวร้านท่านไปปักหมุดร้านท่านนะครับ
ค่ะ
add ไลน์มาตามพลังเราส่งทีมงานเจ้าสัวพาอิ่มไปนะครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับผมน้องมุกและทีมงานนะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเป็นเทปพิเศษนะครับผมได้ขออนุญาตคุณมุกแล้วก็พี่สาวขออนุญาตเอากล้องเข้าไปถ่ายข้างในคือทำเองหมดทุกขั้นตอน
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ตั้งแต่การตีไข่
ตีไข่ใช่
ตีแป้งตีถั่ว
ใช่ค่ะ
หอมมากแล้วก็สะอาดด้วยนะ